นวัตกรรมและการบูรณาการ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางททบ 5 กับดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 15:21 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมประจำปีการศึกษา 2566 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยสำหรับปีการศึกษานี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวนทั้งสิ้น 702 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและการดำเนินชีวิตความสำคัญตอนหนึ่งว่าศิลปวัฒนธรรมนั้นเป็นมรดกอันล้ำค่าที่สะท้อนความเป็นชาติบ่งบอกถึงเอกลักษณ์และความเจริญเป็นอารยะซึ่งบรรพบุรุษได้สร้างสมมาให้อนุชนรุ่นหลังได้ทำรงรักษาและพัฒนาสืบไป ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ซึ่งเป็นผู้มีความเข้าใจในศิลปะวัฒนธรรมและมีความรู้ความเชี่ยวชาญในศิลปะแขนงต่างๆจึงควรจะมีความภาคภูมิใจแล้วตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ในการอนุรักษ์และพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมของชาติด้วยการสร้างสรรค์งานศิลปะที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าและความงามการจะสร้างสรรค์ผลงานให้ได้ดังที่กล่าวนอกจากจะต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจและความเชี่ยวชาญเช่นที่แต่ละคนมีอยู่แล้วนั้นผู้สร้าง ยังต้องมีความรักในศิลปะวัฒนธรรม รักและเอาใจใส่ในงานที่ทำอย่างลึกซึ้ง ทั้งต้องมีความมุ่งมั่นเพียรพยายามไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนเสริมสร้างคุณสมบัติทั้งนั้นให้สมบูรณ์ครบถ้วน พร้อมทั้งประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดี ตามแนวทางของวัฒนธรรมอันงดงามที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน จะได้สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างมีหลักการ สะท้อนให้เห็นแนวคิดคุณลักษณะและวิถีชีวิตของคนไทยได้อย่างทรงคุณค่า อันจะก่อให้เกิดความงอกงามทางศิลปะวัฒนธรรมนำมาซึ่งความสุขความเจริญของสังคมและประเทศชาติ จากนั้นเวลา 18:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำคณะข้าราชการและเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลและแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรจังหวัดยะลา เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลทางการเกษตรและของดีเมืองยะลา ทั้งนี้จังหวัดยะลาปัจจุบันมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จำนวนรวม 93 โครงการซึ่งช่วยให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรอย่างเพียงพอและยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่สถานสงเคราะห์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้ที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสว่างคณิเวศขออภัยค่ะศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสว่างคณิวาสสภากาชาดไทยจังหวัดสมุทรปราการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงอินทิราพลธรเชิญสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานอาทิข้าวสารนมกล่องจิตรลดาจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาน้ำดื่มเครื่องปรุงรสประกอบอาหารนำไปมอบแก่ผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ของศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสว่างคณิวาสสภากาชาดไทยจำนวน 173 คน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในสุขภาพอนามัยขั้นพื้นฐานและโภชนาการที่ดีของผู้ทุพพลภาพจึงทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนทุกคนให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีมีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงและพระราชทานความช่วยเหลือมาโดยตลอด สำหรับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสว่างคณิวาสสภากาชาดไทยจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2525 เพื่อให้บริการรักษาฟื้นฟูดูแลผู้ป่วยเด็กผู้พิการผู้ป่วยสูงอายุที่ร่างกายเสื่อมสภาพจากภาวะโรคต่างๆรวมถึงมีปัญหาเกี่ยวกับพัฒนาการด้านสมองเป็นศูนย์ที่ให้บริการด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูแห่งแรกของไทยที่มีบุคลากรด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูครบทุกสาขาวิชาชีพประกอบด้วยทีมแพทย์สหวิชาชีพแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูพยาบาลเวชศาสตร์ฟื้นฟูนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดนักจิตบำบัดนักนันทนาการนักสังคมสงเคราะห์และนักโภชนาการคอยดูแลรักษาให้ผู้ป่วยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นสามารถกลับไปใช้ชีวิตในครอบครัวและสังคมได้อย่างมีความสุของคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่ 1/2567 ที่ห้องประชุมเทวกุลกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงพร้อมด้วยนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีรองประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่ 1/2567 โดยมีนายสุพิษพิทักษ์ธรรมอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรสรุปการดำเนินงานด้านต่างๆอาทิการรายงานแผนและผลการปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี 2567 การดำเนินงานศูนย์ดัดแปลสภาพอากาศอาเซียนการดำเนินงานความร่วมมือด้านวิชาการฝนหลวงกับต่างประเทศ คณะกรรมการที่แต่งตั้งโดยมติคณะรัฐมนตรีการจัดตั้งมูลนิธิฝนหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์รวมถึงการติดตามความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ตอนบนและอาคารพิพิธภัณฑ์พระบิดาแห่งฝนหลวง นอกจากนี้องคมนตรียังได้รับฟังการรายงานข้อมูลสภาพอากาศและการรายงานสถานการณ์น้ำในปัจจุบันรวมทั้งการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนปี 2567 สำหรับการปฏิบัติการฝนหลวงประจำปีงบประมาณ 2567 มีภารกิจหลักคือบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 หมอกควันและไฟป่าการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งและภารกิจยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บโดยผลปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 มีการปฏิบัติการดัดแปลสภาพอากาศ 188 วัน รวม 2,773 เที่ยวบิน ปฏิบัติการตักน้ำดับไฟป่าด้วยเฮลิคอปเตอร์ 156 เที่ยวบิน ปฏิบัติการยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บ 36 วัน 15 จังหวัด มีพื้นที่การเกษตรได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติการฝนหลวงจำนวน 240 ล้านไร่ ปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนสะสม 519 ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้ในช่วงฤดูฝน กรมฝนหลวงและการบินเกษตร มีการปรับเปลี่ยนแผนการดำเนินงาน เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพอากาศ เน้นย้ำการเพิ่มปริมาณน้ำให้กับเขื่อน อ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็ก ที่อยู่นอกเขตชลประทาน เพื่อเตรียมกักเก็บไว้สำรองใช้ในหน้าแล้งสำหรับการอุปโภคบริโภค รวมถึงการช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่มีฝนตกไม่ทั่วถึง โดยในเดือนสิงหาคม 2567 จะเปิดหน่วยปฏิบัติการฝนหลวง 3 หน่วย ได้แก่ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปฏิบัติการทำฝนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ตอนบน ซึ่งจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นไปตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงให้คำนึงถึงปัญหาภัยแล้งเป็นเรื่องสำคัญ และดำเนินการอย่างรัดกุม เพื่อไม่ให้กระทบกับพื้นที่ที่มีน้ำฝนเพียงพออยู่แล้ว ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล และเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม 2567 ทั้งนี้ในวันที่ 12 สิงหาคม 2567 สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามพระนามและลงนามถวายพระพรชัยมงคลในพระบรมมหาราชวัง ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา และขอเชิญชวนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 สิงหาคม 2567 โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้ทั้ง Play Store และ App Store จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วค่ะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามดิฉันอัษฎาพร เขียวอ่อนสวัสดีค่ะ